2 เม็ดได้ลูกโดด เห็ดเผาะหนังเลยพี่น้อง โอ้ ซดน้ำนัวๆ เลย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับแม่บ้านคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ตามฤดูกาลพี่น้อง ได้อาหารตามฤดูกาลนะครับ เอาจัดของแซ่บๆ มาฝากพี่น้องนะครับ เป็นเห็ดเผาะพี่น้อง
เห็ดเผาะหนัง
กะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอน้อยๆ อยู่พี่น้อง ก็พอได้ฮู้เรื่องอยู่นะว่า เอาเห็ดเผาะหนังมาแกงพี่น้อง
ของแซ่บ
นี่พี่น้องที่ใส่ผักขะ ใส่ยอดบักบวบ โอ้ย ใส่หลายอย่างพี่น้อง แกงแบบแกงเปรอะนะครับ นี่พี่น้อง ตามฤดูกาล ปีนี้เพิ่งได้กิน แต่ว่าถ้าที่ว่าผมบ่ได้กินมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง ไปอยู่กรุงเทพฯ บ่เคยได้กินเห็ดเผาะเลย ครับ มาอยู่บ้านแม่นหยังก็ได้กินพี่น้อง มา มา มาพี่น้อง มาแซ่บอาหารตามฤดูกาล อาหารอิสานเลย มาอยู่เข้ากับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ครับ มา มาแซ่บๆ แต่คือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> มากับข้าวเหนียวครับ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผมกะก่อนจะกินข้าวก็อยากเพิ่มอรรถรสนะครับ เปิดต้อนรับรสสำหรับผมนะครับ ก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวเลยนะ เอาแม่บ้านกินเลย มื้อนี้แม่บ้านบ่ให้เพิ่นแก้คาวดอก เพราะว่ามันแก้คาวเพื่อเพิ่มอรรถรสซื่อๆ พี่น้อง คือคนเฒ่าเพิ่นว่าแต่กี้แหละ เป๊กแดกก็กินข้าวแซ่บ
มาเด้อ
มันอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลย ขออนุญาตครับ บ่ได้กินนานเลยพี่น้อง เอ้า เห็นมีลูกโดดพร้อมเมื่อกี้ ใส่ลูกโดดไปนำ เข้าท่าเลยพี่น้อง เห็ดเผาะหนัง
หอม หอมกลิ่นเห็ดออกมาแล้ว
ผักข่าพร้อมพี่น้อง หอมผักข่า
มันมาใหม่
จริงกะแกงใส่หน่อไม้นำเลยพี่น้อง
รวม
อ๋อ ตัวน้ำมีแฮงเลย อันนี้แม่บ้านเพิ่นแกงใส่มีน้ำยานางเนาะ เขาเอิ้นน้ำเบื่อข้าวนำบ่
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ เขาเอิ้นข้าวเบื่อเนาะ พี่น้อง มีหน่อไม้นำเด้อเนี่ย ใส่ผักอีตู่ ผักรวมเลยล่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ
แต่เห็ดเน้นๆ เลยล่ะ เห็ดเผาะโลหนึ่ง
ก็มีผักหลายเด้อพี่น้อง นี่นะ เมนูเพื่อสุขภาพ
น้ำนัว
ลูกโดดใส่หลายอยู่นะ เอา นี่ไง
หม้อมันใหญ่อะ
เอา สองเม็ดได้ลูกโดด เห็ดเผาะหนังเลยพี่น้อง โอ้ สดน้ำนัวๆ เลย ซดน้ำแซ่บไหมครับ น้ำใบยานางไหม
มันจะมีน้ำต้มพวกผักพวกหยังมา มันก็จะหวาน
แดดมาอะไรล่ะ ก็เห็ดเผาะมีหลายชนิดเลยเนาะ แต่ที่เขานิยมกินกันน่าจะเป็นเห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะอย่างเงี้ยหนึ่ง
มีเห็ดเผาะฝ้ายบ่ กับเห็ดเผาะหยังแหน่บ่ฮู้เด้อพี่น้อง แต่ที่มักกินเนี่ย ที่เขานิยมกินกันน่าจะเป็นเห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะก็ได้ยินสองอย่างนี่เนาะ
สิเบียร์พี่น้องเบิ่งแหม แต่เนาะ แต่ที่บอกรสชาติมันเนี่ย เอาเฉพาะรสชาติของเห็ดเผาะเนี่ย ข้างในมันสิเป็นเนี่ยหยังนะ ข้างในมันสิมีเนื้อไอ้อ่อนๆ เนาะ หุ้มมันก็เป็นหนัง แต่มันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของมัน แต่รสชาติที่ได้ก็คือการปรุงพวก <coughs> น้ำยานาง แล้วก็ผักรวม เครื่องปรุงต่างๆ มันก็เลยซอยเพิ่มอรรถรสของเห็ดเผาะให้แซ่บ แต่จริงตอนน้อยๆ ผมไปเก็บเห็ดเผาะเนี่ย ผมได้ดอกหนึ่งมา ผมกินเลยนะพี่น้อง น้ำบ่มีก็เช็ดเสื้อๆ
กินดิบ
กินดิบๆ เลย กินได้พี่น้อง จะต้องเช็ดดินมันออกนะ เพราะมันอยู่ในดินพี่น้อง ก็สิยะ มันมีน้ำล้างก็เสือละเช็ด นี่กรุบๆ มันๆ แดดมาเต็มคาราเบลแล้วพี่น้อง เต็ม 100% นะ เอา บ่ว่ากัน
งานฝนมื้อนี้แดด
นั่งใต้ฮ่มม่วงเลย พอแดดสิหนีก็หนีไปเลย ผักชะอมพี่น้อง ชะอมหรือผักคะ ซอยหอมจ้ะพี่น้อง กับแกงเห็ด แกงเปรอะ แกงเนี่ย บ่ทันลุกดอกเด้อพี่น้อง วิ โอ้ ข้างล่างพี่ ลูกโดดกับเห็ด เอ้ย กับหน่อไม้ สุดท้าย ลุกทีเดียวพี่น้อง เมื่อกี้มันห่มเลยนะ ลูกโดด
อันนี้ฮ้อน ฮ้อนคูณสอง
บ่คิดว่าฮ่มมันสิหายเร็วปานนี้นะครับ บ่คิดว่าแดดมันสิไล่ไวปานนี้ เห็นเป็นฮ่มม่วงไหม ต้นบักใหญ่
เอาอยากแดดมันบด
บ่เป็นหยัง ลุกไปเดี๋ยวมันสิขาดตอน
เห็นเงาเจ้าของบ่พี่น้อง
มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาอะ ต้องอยู่กับในความเป็นจริง ว้า
แซ่บบ่น้ำมัน น้ำซุปแซ่บเนาะ กินข้าวตากแดด
ยังเพิ่งฮู้นะ ความรู้สึกนี่คือไวจ้ะ
ตอนแรกมันถือแต่ถาด ถาดกับข้าว
ครับ
เอาอีหลีอะ มึงเงาแดดกับหง
มันส่องผมต่างๆ เลยนะพี่น้องเนาะ
ทำเลดี อู้แซ่บ ดอกมันกำลังอ่อนพอดีเลยแบบแซ่บ
โลหนึ่งหลายเลยพี่น้อง ผมบ่นึกว่าโลหนึ่งจะหลายขนาดนี้ ซื้อเขามา บอกว่าโลหนึ่งเพิ่นส่งมาให้ โอ้ บ่ธรรมดา
ส่งตรงจากหมู่อยู่กาบเชิงอะ
เดี๋ยวทำนี่ก่อน ผมฮ้อนแดดบ่ใช่ดอก แต่ผมบ่อยากให้แม่บ้านผมตากแดดนะพี่น้อง ถ้ายับเลยไปนั่งกินต่อมันสิ ความรู้สึกฟีล ความกำลังแซ่บๆ มันขาดตอนพี่น้อง ก็กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ผมนั่งตากแดดมานานแล้วล่ะ เพิ่นก็เพิ่งกำลัง แดดกำลังถึงเพิ่น กะมื้อนี้ของแซ่บมาสู่พี่น้องนะ เป็นอาหารตามฤดูกาลนะพี่น้องนะ เพิ่งได้เป็นเห็ดเผาะนะครับ เอามาแกงเนาะ ก็เอิ้นคล้ายๆ แกงเปอะเนาะ
แกงเปอะเลยแหละ
เป็นแกงเปอะ แกงเปอะเห็ดเผาะ ใส่ผักหลายอย่างอยู่พี่น้อง โอ้ย แซ่บเลย น้ำยานางนี่ โอ้ย แซ่บ น้ำเบื่อ เบื่อข้าว แซ่บเลยพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ นั่งตากแดดกินเนี่ย ถ้าเห็นว่า โอ้ มันคือคักแท้ สั่นจังซี่ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง มันแดดมันถึงเมื่อไหร่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ